วันที่ 5 มิถุนายน 2568 ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระเจ้า ตำบลบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายวิสาร เตชะธีราวัฒน์ ประธานคณะกรรมาธิการ เปิดการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญแก้ไข พระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย ได้ลงพื้นที่บางกระเจ้า ติดตามผลกระทบจากการแก้ไข พระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการท่าเรือ พร้อมชี้ให้เห็นถึงความทุกข์เดือดร้อน ด้านความเหลื่อมล้ำของชาวบางกระเจ้า กับชาวกรุงเทพมหานคร โดยกรรมาธิการเตรียมประสานสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาแม่น้ำเจ้าพระยา ตื้นเขินบริเวณวัดบางกอบัว โดยการขุดลอกล่องน้ำ และเตรียมแก้ปัญหาศาลาโป๊ะเรือข้ามฟาก และท่าเรือข้ามฟากทั้งสอง ฝั่งคลองเตย ท่าเรือบางกระเจ้า กำนันขาว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้พี่น้องชาวบางกระเจ้าได้เดินทางเชื่อมต่ออย่างสะดวกยิ่งขึ้น และส่งเสริมการท่องเที่ยวระยะยาว นอกจากนี้ยังได้มีการเสนอให้หาวิธีการสร้างการชดเชย โดยการตั้งกองทุน หรือหามาตรการเยียวยาให้พี่น้องในพื้นที่ ซึ่งจะมีการคุยร่วมกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นลำดับต่อไป
ที่ทางบางกระเจ้าเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวที่เรียกว่าสวยงาม แล้วก็ให้อากาศเป็นปอดนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งนี้เราทราบแล้วก็เป็นประโยชน์ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าการท่าเรือนะครับมี PM 2.5 เยอะมีอะไรเยอะ แต่เมื่อมาตรวจสอบมาเช็คจริงๆเนี่ยปรากฏว่าค่า PM 2.5 ไม่ได้เยอะ ส่วนหนึ่งก็ต้องถือว่าได้รับการนะครับ subsidize นะครับจากฝั่งตรงข้าม
โยงมาถึงนายทุน บอกว่านซื้อที่ดินในพื้นที่บางกระเจ้า แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ สีเขียวเนี่ยแทบจะหมด นะครับก็ฝากท่านประธานผ่านไปทางผู้มีอำนาจ นะครับ ในหลวงร.9 สมเด็จพระเทพ มีพระราชดำรัสพื้นที่ตรงนี้ไร่เนี่ย หายหมด ทำลายสิ่งแวดล้อม ตรงนี้นะฮะไม่มีกฎหมายที่จะมาบังคับเขาได้เลย จะสร้าง คือ สร้างเป็นตึกขึ้นมามีสะพานข้ามอะไรอะไร ผมบอกผมไม่ยอม ทีนี้ถ้าจะรับฟังความคิดเห็นเนี่ยก่อสร้างนะฮะลองถ่ายโป๊ะ รูปแบบโป๊ะแถว นะฮะในส่วนตรงนี้ นะฮะทำให้สวย
บางกะบัวบางกะเจ้าเนี่ย นะฮะตื้นเขิน บางกะเจ้าบางกะบัวเนี่ยแถบนี้เลยครับผมเนี่ยหนักหนาสาหัสบางยอนะสามตำบลตรงข้ามท่าเรือทั้งนั้นเนี่ยพี่ เห็นไหมความลำบากไปจะออกไปเนี่ย งัดดินไปจะออกไปจะเอาผู้โดยสารไปส่งจะเร่งดำเนินการยังไง
ผมนายหมวดตรีไพศาลเติมวัฒนพัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนคะนอง และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันนี้ดีใจครับที่วันนี้ได้พบกับท่าน คือได้มาได้พูดคุยกันเรื่องของ ถ้ามีกฎหมายการท่าเรือที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันจะมีผลกระทบอย่างไร นะครับซึ่ง ต้องขอบคุณที่วันนี้ท่านตระหนักของการออกกฎหมายหรือการเพิ่มเติมแก้กฎหมายที่จะอาจจะต้องเปลี่ยนไปตามสภาพสังคมเศรษฐกิจ และท่านนึกถึง เพราะว่าหลายๆเรื่องที่ รัฐบาลได้ออกกฎหมายมาแล้วเนี่ย หนึ่งคือไม่ได้รับฟังความคิดเห็นโดยทั่วถึง สอง อาจจะใช้ในทุกที่โดยไม่ได้เลือก อย่างเช่นที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ที่ทางท่านสสนะครับเขต6พระประแดงเนี่ยได้พูดแล้วเนี่ยท่านสสเดียต้นไม้เนี่ยถูกตัดไปเยอะ ถูกตัดหมด เพราะเรื่องกฎหมายภาษี ท่านใช้หมดทั้งประเทศแต่ท่านลืมไปว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่จะต้องรักษาต้นไม้นั้น แต่การปลูกกล้วยปลูกมะนาวปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเชิงเกษตรเพื่อจะได้รับการยกเว้นภาษีนั้นต้องไปทำลายป่าไม้ท่านนายอำเภอได้พูดถึงนะครับว่าวันนี้จากเพิ่งจะได้กลับมานะแต่จากถูกทำลายนะครับซึ่ง เรื่องสิ่งแวดล้อม หรือเรื่องคนที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยเราจะมีข้อกฎหมายอย่างไรที่จะวันนี้ถ้าเราบอกว่าจะเอาความเจริญเข้าไป อย่างเดียวเลยเพิ่มเติมเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แต่เราไม่ได้ถามชาวบ้านเขาว่าเขาต้องการสิ่งนั้นไหม
ผมขอปิดประชุมก่อนนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ วันนี้แปลกนะครับกรรมาธิการผมไม่พูดอะไรเลยสักคนเลยเพราะว่า